เฮเวน
โอโคโรชิเดมัมโบ
อ้ามโบโอ้เชดโอ
เฮ้ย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 ้
ย
อะไรวะน่ะ
ลีเจียนลีเจียน
9 วิเหรอ
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ไม่ใช่ 9 วิของอีเวนต์
เอ้า
เราเห็นมันมันก็เห็นเรา เฮ้ยโอ้โหหาโทเทมก่อนเลย
บ้านเล็ก มี3%ผมมี3%ผมวิ่งบล็อกได้
หาโทเทมก่อนเลย
ไปไหนละ
มาอยู่กูอยู่กูอยู่กู
โหไม่ได้ว่ะโทเทมกั้นไว้อย่างนี้อันตรายเกิน
เอาน้ำมันหมดน้ำมันหมด
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม
เอ้าหาใครอ่ะ ผมอยู่นี่ พี่จ้า หาไม่เจอแล้วนะ
เอ้าเดี๋ยวนี้มันลดเร็วขึ้นป่าวะหลอด
หาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว ขออนุญาตหาโทเทมก่อนเลย
โอ้โหแล้วแก้แล้วติดห้ามฮิวด้วยแก้เองไม่ได้
ขออนุญาตเป็นหน้าที่หาโทเทมเลย อันตราย โทเทมอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย บ้านใหญ่มีไหมเอ่ย อ้าว
เอ้า ไอ้มีนทำไรอะ ไม่มีเสาขาวใช่ปะ ไอซีปั่นได้เสร็จแล้วไปช่วยดิ
มาเครื่องกูมาเครื่องกู
งั้นกูไปช่วยละ
งั้นเพิ่มต้องไปช่วย
น้ำมันหมด แก๊สโซฮอล์หรือ95
เบนซินนะดิ
E20 หรือเปล่า
ดีเซลอะดิ
อีสัต
<laughs> แล้วมันมาไง แล้วมันมาเลยไง โอ้ยไอ้มีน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  มีนมีนมีน ไอ้มีนมีนมีนตามไม่ทันมีนบล็อกไม่ทัน น้ำมันหมดเล
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว
ยแย่เลย กลับมาซ้ำเครื่องเดิมเลย
อ๋อ
โหแล้วแก้เองมันห้ามฮิวอ่ะ เซ็งว่ะ
อยู่ดีก็มาจากไหนกันก็ไม่รู้ กำลังปั่นเพลินๆเลย ปัญหาคือตอนนี้ไม่มีใครเจอโทเทมเลยหรือ
ไม่ได้หา ไม่ใช่ไม่เจอแต่ไม่ได้หา
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้วตามไม่ทัน
อันนี้หาแต่ไม่เจอ
ยิงโทเทมอ่ะมันอยู่ในจุดที่เรา
มันก็วนกับกูบ้านใหญ่เลยแหละ
จุดง่ายๆเลยที่เรามองข้าม
ฆาตกรฟรีซะด้วย
ปั่นปั่นดีกว่าเดี๋ยวค่อยหา มันจะกั้นไม้ต่อเมื่ออะไรนะ
ดนตรี
ต่อเมื่อเจ็บไง
แล้ว skill ไม่รับนี่
เฮ้ยนับดิ
เอ้า
ถ้า skill ทำให้คนเจ็บก็นับดิ
โอเคไอ้เฮียนี่แม่ง
เอาไปก่อนสองเครื่อง
แต่ตอนนี้เราเล่นยากละเดี๋ยว
เครื่องข้ามบ้านใหญ่ใกล้เสร็จแล้วแต่กระทืบไปเยอะแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเครื่องเก่ามึงเห็นแล้ว
มันกระทืบไปป่วย
แต่มันกำลังจะมา
มาแล้วสตาร์ทเครื่องมาละวิ่งละ4
มันกระทืบ
คูณ 100ไม่ใช่ว่าโทเทมอยู่กลาง map เหรอ ไม่มีอ่ะ
ไม่เห็น
ดึงเลยละกันจังหวะนี้
โอกุโรชิโนมัมโบ
ล้มว่ะ
ทำไมไม่ร้องไห้ได้ที่ใจ
ปัญหาคือหาโทเทมมันไม่เจอนี่แหละ
หาไม่เจอจริง
อืม
หรือเครื่องเก่าไอซีอยู่
กูลองหาโซนแถวนี้ดิ
ปึ๊บพอดีเป๊ะ
อยู่หน้าบ้านใหญ่อยู่แถวตรงกลางอ่ะ ไปแถวบ้านฟ้า
โทเทมไม่ได้อยู่ในบ้านใหญ่เหรอ
แปลว่าโทเทมอยู่แถวบ้านฟ้าถ้ามันวิ่งไป
ไม่ไอมีมันปั่นไว้อยู่เจอไอมีแล้ว
เครื่องบ้านใหญ่
รีบมาช่วยนะ
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย เครื่องบ้านใหญ่ไม่ได้ปั่นเลย มีเครื่องข้างบ้านใหญ่ที่ปั่น
เครื่องบ้านใหญ่เก็บไว้ปั่นท้ายก็ได้
กลับ กระทืบเครื่องก็น่าจะกำลังกลับ
ไปก่อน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 มาละ
ไม่ห่วงเครื่องไอ้นี่นะเครื่องใกล้เสร็จอะเครื่องข้างบ้านใหญ่
โอ้ยังทันอีก
โอ้เทพแม่งอยู่
รถแตกอะรถแตกเช็ดยัง
อ๋อกูเจอละ
แถวไหนอะ
อื้อหือแล้วกูเห็นด้วยแล้วไงมันก็วิ่งมาหากูเลยไง
เฮ้ยโอ้
เห็นหนึ่งเท่ากับเห็นหมด
ไหนวะไอ้มีนเจอตรงไหนวะ
เออหน้าต่างอะไรน้อง ตรงรถอ่ะใกล้ๆบ้านฟ้า
อ๋อโอเครู้ละ
ไม่ใช่รถเหลืองนะ
อืม
รถยนต์อ่ะ
มานั่งดูหนังสดไปละ ปั่นไฟดีกว่า
ไม่
ปั่นบ้านเล็กละกัน
ฉีกไปแก้คนหนึ่งได้ปะโทเทมอะ
กลับ ไม่รู้กลับ
กูปั่นบ้านใหญ่อยู่
กลับมาบ้านเล็กไง ก้าวข้ามความเจ็บปวดแล้วผมไม่ให้คุณก้าวกลับไง ผมโดดจริง ผมไม่ได้จะโดดกลับแต่ผมกดไปแล้ว บลูทูธบลูทูธบลูทูธ
สวย
อยู่ข้างรถแตกเลย
ชอบกูซะด้วยไง
หันมามองกู
ไม่เอาอะ
อ๋อน้ำมันหมดกระทึกกระทึกเครื่องไม่ทัน
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
หมูเปล่า
มาเสาเหรอ มาโซนเสาเฉยทำทรง
ความเจ็บนะนะ
เครื่องตรงนั้นใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ยเป็นจังอะไรเป็นอะไรกับกูตามกูจังเลย
มีเครื่องบ้านเล็กอะเครื่องบ้านเล็กกับเครื่องรถแตกอะสองเครื่อง
ไปรอช่วยเลยไปรอช่วยเลย ถ้ามันจิ้มได้ตอนเนี้ยมันจะมาหาพวกเราแทน
มี20%วิ่งไป ไคโอ ไปเลย
ขอบคุณใจส้มด้วยนะครับ
โอ้ฝั่งนู้นเลย
แต่ดูจะชอบกูนะมึงอะ
เติมใจส้มครับขอบคุณใจส้มครับ ไม่เป็นไร ปั่นเครื่องเนี้ยเหรอ ไม่ไม่เครื่องบ้านเล็กเหรอ
ก็แยก
ไปไปไปหาไปหาไปหา
แยกปั่นไง
หาเครื่องไหน
ยังกระถางหาเครื่องไหน
เจอกู
เฮ้ยมันตึบตับนั่นน่ะ
เดี๋ยวช่วยเอง
เครื่องบ้านเล็กโปรเกรสหมดเลยว่ะ ปั่นเครื่องบ้านเล็กตั้งเครื่องใหม่ แต่มันเป็นสองเครื่องติดกัน
กลับมาเสา
แค่ซีปั่นเครื่องไหนอะ
เครื่องต้นไม้ขาว
ต้นไม้ขาว
<laughs> แค่เครื่องที่มึงมาปั่นกับกูว่า เครื่องข้ามรถเหลืองอะ
อยู่ได้แล้ว
จะรอช่วยมิวเอง
พุ่งไปเลยนะ กด skill พุ่งไปเลยอะ
ไปไหน
พุ่งมาก็มาไม่ถึงหรอกมาถึงก็แอ แข็งเลย แข็งเลย
อยู่เลยอยู่เลย
แข็งเลย
วาย
วิ่งปะเนี่ย โหเราไม่นอนไม้วะ
โมลีไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยโอ้โหไปละ เจอกันพี่ โหแล้วประตูอยู่รถแตกด้วย
เมื่อกี้กูขามามุมเหรอ
อ๋อมันมีเลงคอ
ใช่ หมายความว่ายังไง
เออ
ลีเจียนเลงคอ what the fuck
ก็เอาพวกมึงไม่ติดโนวันเหรอ
วิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะ
ไม่ตีดมึงอะแรงคอ
โอเค <laughs> ลีเจียบานไข่ไว้เหี้ยใส่เลยโค
อะไรวะเนี่ย
วิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะแอร์แล้วนะแอร์แล้วนะอยู่บ้านเล็กนะอยู่บ้านเล็กนะ
มึงว่าอยู่โมลีได้ไงวะ อยู่ดีๆติดโนวันแล้วก็โมลีใส่กูเลย
ก็นั่นแหละลีเจียนเลงคอว่าไปหามึง
เฮ้ยช่วยด้วยผมหลง
ก็ว่าแปลกๆทำไมไปหามึง
ออกมาไปประตูไปประตูไปประตูห่วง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 
เจอกู
ตัวไหน
อ้าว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 
ประตูบ้านเล็ก
skill พลาดนะหนุ่ม
กูอีกแล้วสินะ
มีประตูไหนอะ
ตัวหลังบ้านใหญ่
ประตูหนีบเจ็บจออ๋อไม่ใช่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไป
<laughs>
บล็อกมาบล็อกมาบล็อกเลยปะมาบล็อกเลยปะ
ชีวิตฉัน ไปอยู่ไปอยู่ทันแม่ประตูนู้น
เออพวกกูรอดแล้วพวกกูรอดแล้ว
ฉันอยู่ได้แล้วโอ้ยถ้ามันตีด้วย skill กูวิ่ง3%ยังไงก็หลุดเลย
ยานมนมยา
หาใครอ่ะ พี่ไปหาใครอ่ะอ้าวพี่ผมอยู่นี่
อ้าว ไม่รู้ <laughs>
ผมอยู่นี่
ก็เก็บของอร่อยไว้ตอนท้ายว่ะ
ไปละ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  หลบหนีจากเกมสองตาผ่านแล้วผ่าน
กูอีกแล้ว
เนี่ยเลงคอ
แล้ว สวัสดีคุณ
ไหว
เซนิช
<laughs>
หรอ